ตลาดของภูเก็ตเนี่ยจะแยกกันชัดเจน ถ้าเป็นตลาดแนวสูง ซึ่งเป็นตลาดต่างประเทศหรือต่างชาติเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วทั้งอาคารเนี่ยก็จะเป็นต่างชาติทั้งหมด นะครับจะไม่ได้แบ่ง 49 51 ก็จะแบ่งเป็นลักษณะ freehold และ leasehold ตามนั้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นลักษณะแบบนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะโอนบ้านได้ ก็จะเกิดการชะลอการก่อสร้างหรือชะลอ บางโครงการออกไป แล้วก็รอระยะเวลาให้ตัวโควิดเนี่ยมันคลี่คลาย ซึ่งจากหลังจากการพูดคุยหรือคาดการณ์กันไว้เนี่ยถ้า ตัวโควิด -19 เนี่ยคลี่คลายหมดแล้วเนี่ยคิดว่าตลาดต่างชาติเนี่ยจะกลับมาค่อนข้างแรงแรงเหวี่ยงจะมากกว่าเดิม เพราะว่ามีความต้องการในการซื้ออสังหาในภูเก็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนครับในอนาคต ใช่ครับคือ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการท่องเที่ยวดีอสังหาก็จะดีตามไปด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองว่าสิ่งที่สมควรคือหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีภาค ในช่วงจังหวะที่โควิดยังไม่คลี่คลายเนี่ยมันต้องมี บางธุรกิจที่ทำให้เกิดการจ้างงาน หรือเกิดการหมุนเวียนของด้านเศรษฐกิจไปก่อนระยะนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ภูเก็ตพอไม่มีการท่องเที่ยวทุกอย่างก็หยุดชะงักไปหมด แต่คราวนี้เนี่ยภาคอสังหาถ้าเกิดได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมจากภาคการเงินเนี่ย ซึ่งภาคอสังหาเป็นภาคที่ต้องใช้การเตรียมตัว หรือการก่อสร้างระยะยาวเป็นปีอยู่แล้ว ซึ่งแล้วเป็นภาคที่เกิดการจ้างงานค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในช่วงระยะนี้ โดยหวังการขายในอีกปีข้างหน้า ก็เป็นแนวโน้มที่น่าสนใจ ซึ่งจะทำให้เกิดการจ้างงานทำให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตได้ครับ ก็สำหรับผู้ประกอบการในปัจจุบันนี้นะครับก็ เราจะทำหรือเอาความรู้เก่าๆนะครับมาใช้ตลอดคงไม่พอนะครับ เราเองเป็นผู้ประกอบการก็ต้องมีการอัปเดตความรู้เรื่อยๆนะครับรวมถึงเทคนิคต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ทำเองหรือบางทีไปถามกับ ท่านอื่นเนี่ยไม่มีใครบอกนะครับ มันต้องเป็นหลักสูตรที่ทางอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเชิญผู้ประกอบการอสังหาที่มีประสบการณ์มากๆนะครับ อันนี้มาแชร์ความรู้ความเข้าใจ ซึ่ง trick เหล่านี้ trick เล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยมาสามารถทำให้เราเนี่ยมาสามารถ มาพัฒนาธุรกิจของเราเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ประกอบการช่วงนี้งานเราไม่เยอะมากก็มาอัปเดตความรู้มาพัฒนาความรู้ของเราเพื่อใช้ในอนาคตกันครับ